ประเด็นร้อนดราม่า 5 วันติดแฮชแท็กซอยผัดกะเพรา
อย่าลืมสิว่าเด็กมันเป็นคนเดินเข้ามาหาเราเองตั้งแต่วันแรก
เกิดอะไรขึ้น
ผมขอแถลงตรงนี้เลย สาเหตุที่ผมต้องผิดสัญญาก็เพราะว่า
ผมถูกล่วงละเมิดทางเพศครับ
แต่เราเปลี่ยน costume ให้โอ๊ตกับเต้ยได้ไหมครับ
คัด
ผมคิดว่าผู้กำกับคนนี้น่าจะมีประเด็นนะครับ นั่งรถกับนักแสดงไม่ได้นะ
ความรักระหว่างผู้กำกับกับนักแสดงมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ไอโอ๊ตกับไอเต้ยจูบกันเนี่ย แชร์ซีเกิล
พี่ก็จะพวกตามแล้ว
เจมส์ เก็บเอาคำว่าหลอกเนี่ย ไว้ใช้กับ ผู้กำกับที่แอบกินนักแสดงดีกว่านะ และถ้าเกิดเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ย สาววายคงถล่มทวิตกันหมดเด็กมันก็เหมือนสินค้า ที่เราซื้อมันมาแล้ว เราจะทำยังไงกับมันก็ได้